สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม ก็หายกันไปหลายวันเลยนะคะ เนื่องจากว่าแม่บ้านไปผ่าฟันคุดมาก็เลย ทำให้แบบว่าพูดไม่ค่อยถนัดนะคะ อันนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาพูดอะไรมันก็ยังแบบมีนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดการพูดของแม่บ้านมันอาจจะแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่ายังเปิดปากได้ไม่เต็มที่นะคะ โอเค ทีนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สมัครสมาชิกช่องแม่บ้านกันเข้ามาด้วยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้คือแพทกิจกรรมประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2563 นะคะ ก็จะมี กิจกรรมฟิวฟิวมาเก็บใบไม้เปลี่ยนสีอันสวยงามกันเถอะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ เฮกมารีที่โผล่มาจากช่องว่างแห่งความมืด แล้วก็กิจกรรมที่ 3 นะคะ ตุลาคม หรรษาด้วยรางวัลเช็คชื่อเข้าเกม กิจกรรมที่ 4 ค่ะ รับของขวัญฮาโลวีนเพียง 100 silver แล้วก็มีกิจกรรมที่ 5 นะคะ เป็นเปิดรับสมัคร Black Desert Supporter ฤดูกาลที่ 8 นะคะ เราไปดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ไปเลย กิจกรรมฟิวฟิวมาเก็บใบไม้เปลี่ยนสีอันสวยงามกันเถอะนะคะ ระยะเวลากิจกรรม 14 ตุลาคมถึง 28 ตุลาคมนะคะ โดยที่ จะมีใบไม้เปลี่ยนสีแสนสวยงดงามนะคะ มาให้เราโดยที่เราได้รับจากการล่ามอนสเตอร์เก็บรวบรวม แล้วก็ได้รับโดยการสุ่มนะคะ ก็คือไปตีมอนเก็บรวบรวมเนี่ยมันจะ drop มาให้เองนั่นเอง ซึ่งใบไม้ตัวนี้นะคะ เอาไปขายให้กับ NPC ได้ในราคา 50,000 silver นั่นเอง เพราะถ้าได้มาก็อย่าทิ้งนะคะ เอาไปขาย NPC ดีกว่าอย่างน้อยก็มีมูลค่านะจ๊ะกิจกรรมเฮกมารีที่โผล่มาจากช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 14 ตุลาคมถึง 28 ตุลาคม 2563 โดยที่เฮกมารีตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นบอสแม่มดนั่นเอง แม่บ้านขอเรียกว่าบอสแม่มดละกันนะ บอสแม่มดตัวนี้นะคะ จะปรากฏขึ้นบริเวณนี้นะคะ ที่เขตศักดิ์สิทธิ์ของเฮกนะคะ โดยที่มันเป็นบอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ใครไม่รู้จักบอสช่องว่างแห่งความมืดเดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นไว้ตรงมุมขวาบนให้นะคะ ว่าบอสช่องว่างความมืดคืออันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ เผื่อใครยังไม่เคยไปปลดล็อก quest หรือเคยเจอนะคะ ก็ถ้าใครรู้จักอยู่แล้ว บอสตัวนี้ก็คือจะสุ่มเกิดมาให้เราเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ โดยที่ภายในกล่องก็จะมีของเหมือนเดิมนะคะ ของรางวัลต่ำสุดก็จะเป็นหินคอน ถ้าโชคดีก็ได้แหวนโอเกอร์หรือพวกเลเทนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคก็ ยังไงถ้ามันเกิดก็อย่าลืมไปตีเนาะ แล้วก็ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือบอสเฮกไม่ใช่บอสเฮกจะว่าไงดี คือบอสช่องว่างของความมืดนะคะ มันมีโอกาสได้รับเศษเสี้ยวแห่งรอยแยกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบพิเศษที่ใช้ในการผลิตอาวุธและเกราะป้องกันดวงดาวรัตติกาลด้วยนะคะ รับของขวัญฮาโลวีนเพียง100 silver นะคะ ก็ อันนี้ 14 ตุลาคม 2563 ถึง 27 ตุลาคมนะคะ โดยที่ให้เราเข้าไปที่ร้านค้าเพร์ลนะคะ กด F3 ขึ้นมาแล้วก็ไปตรงแนะนำนะ มันจะมี item กิจกรรมอยู่เอามานำมาขายในราคา 100 silver เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งณวันนี้เลยก็จะมี กล่อง ไม่ใช่กล่องนี้เขาเรียกอะไร เป็นสินค้านะคะ เตรียมพร้อมรับกับฮาโลวีนภูตดำ อันแรกนะคะ มีหินคอน 10 อัน เสียงพลังของบาน 2 อัน แล้วก็ใบอัญเชิญหัวหน้าเผ่าฟอร์กันที่รับการฝึกพลัง 1 ใบนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เตรียมพร้อมวันฮาโลวีนกับภูตดำ 2 นะคะ ก็จะมีกล่องน้ำยาวิเศษระดับสูง 1 อัน แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมาอันไหนนะคะ ก็คือมีผลไม้ของเอียนารอส 10 อัน หญ้าประกายเพลิง 10 อัน แล้วก็หอยโข่งลึกลับสีฟ้า 10 อันนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ดีงามมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะเอาเวกมาตัวที่ 1 หรือว่าตัวที่ 2 3 4 5 นะคะ ซื้อได้ตระกูลละ 1 ครั้งต่อวันนะคะ ก็จะ reset เวลาเที่ยงคืนทุกวัน ฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ 100 silver เองก็คือเหมือน100 บาทในเกมนั่นเอง หมายถึงว่า100 อ่ะ100 silver <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ของขวัญวันฮาโลวีนจากภูตดำนะคะ ก็ ตลอด 24 ชั่วโมงของวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ภายในระยะเวลากิจกรรมก็คือจะมีของมาเพิ่มอีก ก็คือสามารถซื้อน้ำตาของเอลิออน 1 อันกับพรองของเอลิออน 1 อันในราคา 100 silver ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงถึง เสาร์วันเสาร์ตอนเที่ยงถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ก็จะมีของอีกอย่างหนึ่งโผล่มานะคะ โดยที่จะเป็นคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุด 1 อัน คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะ 1 อัน แล้วก็คัมภีร์เพิ่มทักษะความชำนาญชีวิต 1 อันนะคะ ราคา 100 silver ด้วยกันนะคะ ก็คือทุกอย่างราคา 100 silver หมดเลยนะ แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือหลังเวลา 6 โมงเย็นของวันเสาร์ไปแล้วนะคะ จะมีของขวัญวันฮาโลวีนจากภูตดำ 3 มาขายนะคะ โดยที่จำเป็นกล่องพิศวงของชากาทู 1 อันนะคะ ก็กล่องสุ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเกลือไหม ก็คงนั่นแหละ แย่สุดก็จะเป็นอะไรนะ พระเกศแห่งความทรงจำใช่ไหม โอเค ทีนี้ก็สำหรับคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุด 1 อันนี่นะคะ มันเป็น item ที่เพิ่มอัตราการ drop 50% นะคะ ซึ่ง เมื่อเรากดซื้อแล้วนะคะ มันจะนับเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีใช่ไหมเพราะไม่ซื้อก็คือพลาด ก็คือมันจะมีระยะเวลา 14 วันนะคะ ก็ภายใน 14 วันนั้นนะคะ ก็พยายามไปฟาร์มแล้วก็กดใบนี้นะ ก็จะไปฟาร์มที่ไหนก็เลือกเอานะจ๊ะ กิจกรรมตุลาคมหรรษาด้วยรางวัลเช็คชื่อเข้าเกมนะคะ ระยะเวลากิจกรรม 15 ตุลาคมถึง 18 พฤศจิกายน 2563 เลย ก็เช็คชื่อนั่นเองนะคะ ก็จะมีคร่าวๆก็คล้ายๆเดิมเนาะแต่แม่บ้านจะอ่านให้ฟังคร่าวๆด้วยนะคะ รอบนี้ก็จะมีเกี่ยวกับของม้าด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีพวกหินครอนผงวิญญาณโบราณ 25 อัน มีถังรามสโตนเฮล 5 อันนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพวก สเก็ตความทรงจำนะคะ มีเหรียญตาชาคาทูเรืองแสง 5 อัน ซึ่งอันนี้ก็แจกอยู่แล้วทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็มีเหมือนเดิมนะคะกล่องเครื่องประดับระดับสูงแบบที่ 2 1 อันนะคะ โอเค สำหรับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นเช็คชื่อเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดกัน มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็กิจกรรมนี้ก็คือเปิดรับสมัคร Black Desert Supporter ฤดูกาลที่ 8 นะคะ ซึ่งเขาก็เปิดรับมาเรื่อยๆนะคะ แต่อยากไปบ้านเนี่ยเป็น Creator นะจ๊ะ ขอโฆษณาตัวเองนิดนึง <laughs> ก็ใครอยากจะเป็น Supporter ก็คืออยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะตอบคำถามในช่องแชทหน้าเว็บบอร์ดหรือว่าทำ guideline อะไรต่างๆนะคะ ก็มาลองสมัครกันได้นะจ๊ะ ก็กำหนดการก็คือ 14 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคมนะคะ วันประกาศผลวันที่ 28 ตุลาคม รับมากสุด 50 คน ระยะเวลาการทำกิจกรรม ระยะเวลาการทำหน้าที่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมถึง 2 ธันวาคมนะคะ โดยที่หน้าที่ของ Supporter คร่าวๆนะคะ ก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเกมผ่านห้องกลุ่มสนทนาบ้านพักพระจันทร์ทรงกฎภายในเกม หรือผ่านทางช่องทางอื่นนะคะโพสต์แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ลงบนหน้าเว็บไซต์ทางการนะคะ แล้วก็ เมื่อเราสิ้นสุดระยะการทำหน้าที่นะจ๊ะแล้วทางทีมงานจะส่งรายละเอียดการกรอกรายงานมาให้เรานะคะ เราก็จะต้อง แนบประวัติการทำงานให้เขาดูนะจ๊ะ โดยที่ใคร ที่ส่ง ก็คือใครไม่ส่ง เขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครทำผิดกฎหรือใครไม่ส่งรายงานนะคะ ก็จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ โดยที่ ก็คือจะอดได้ของรางวัลนั่นเอง ของรางวัลก็จะมีหอสารพัดประโยชน์หรือว่า PVP 30 วันนั่นเอง แล้วก็มีสัญลักษณ์ Supporter นะคะ ขึ้นบนเว็บไซต์ทางการแล้วก็ในเกมด้วย เดี๋ยวเราต้องไปเลือกกดเองนะ แล้วก็ได้รับ คูปองแพ็กเกจบรอน 5 ใบนะคะ แล้วก็สำหรับ Supporter ดีเด่นนะคะ จะได้รับแพ็กเกจพรแห่งโอมุนนะคะ แล้วก็คือจะได้หอสารพัดประโยชน์ 20 วันพรของคำเมีย เราของคามาซิล 20 วัน หนังสือลับแห่งโอมุน 20 วันนะคะ แล้วก็ฉายา Supporter สีทองนะ โอเค ทีนี้ก็เขาจะส่งมอบของให้ทุกอย่างภายในวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ แต่ถ้าใครทำหน้าที่ ไม่ครบอะไรยังไงก็จะถูกตัดสิทธิ์ ไปเลยนะคะ ก็คืออดนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับแพทกิจกรรมนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ ก็กิจกรรมไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยเนาะช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันราคาเพิร์ลก็น่าจะมาประมาณเที่ยงนะคะ ไม่เกินบ่าย 2นะ ยังบอกไม่ได้อาจจะมาเร็วหน่อยก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าสนใจสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ บ๊ายบาย